วันนี้ครูผึ้งจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของตัวประกอบค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องรู้ก่อนว่าตัวประกอบคืออะไรนะคะ ตัวประกอบก็คือจำนวนนับที่สามารถหารจำนวนนับที่กำหนดได้ลงตัวค่ะ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น A เนี่ยจะเป็นตัวประกอบของ B ก็ต่อเมื่อ B หารด้วย A ลงตัวนะคะ ตัวอย่างเช่นครูยกตัวอย่าง 30 ค่ะ 30 หารด้วย 6 30 หารด้วย 6 ลงตัวไหมคะ 6 อะไรได้ 30 6 คูณ 5 ได้ 30 ลงตัวเป๊ะไม่มีเศษเลยใช่ไหมคะ ในกรณีแบบนี้เราเรียกว่า 5 6 เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 30 นะคะ และยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง30 หาร 4 ค่ะ 30 หาร 4 4 อะไรได้ 30 หน้ามีไหมคะ ไม่มีใช่ไหม เพราะว่า 4 คูณ 7 ได้ 28 แล้วก็ได้เศษ 2 นะคะ ในกรณีที่หารไม่ลงตัวแบบนี้ ก็พูดได้ว่า 4 ไม่ใช่ตัวประกอบของ 30 นั่นเองค่ะ ทีนี้ครูจะมาสอนเด็กๆหาตัวประกอบนะคะ ตัวประกอบของ 30 จริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ใช่มีแค่ 6 นะคะ เราจะมาดูวิธีว่าเราจะหาได้ยังไงเนาะ วิธีแรกนะคะ 30 นี่แหละเนาะ เป็นตัวอย่างแรกนะคะ ตัวประกอบ ครูขอเขียนย่อว่าตปกนะ ตปก ตัวประกอบของ 30 นะคะ ได้แก่อะไรบ้าง เราก็มาดู 30 เนี่ยมันเท่ากับ 1 คูณ 30 ใช่ไหมคะ 2 ได้ไหมลูก 2 อะไรได้ 30 ได้ไหม 2 15 นะคะ 3 ล่ะ 3 คูณ 10 ได้ 30 4 ไม่ได้นะคะ 5 ได้ไหม 5 คูณ 6 ได้ 30 จากนั้นนะคะ เราก็รู้แล้วว่า5คูณ6ได้ 30 มันคือเลขที่ใกล้เคียงกันแล้วอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะต้องหารกลับค่ะ ก็เป็น6คูณ5เท่ากับ 30 เหมือนกัน 10คูณ3เท่ากับ 30 15คูณ2ก็คือ 30 เหมือนกัน แล้วก็สุดท้าย 30คูณ1ก็ได้ 30 นะคะ จุดสังเกตก็คือว่าหนูต้องหาคู่กลางให้เจอก่อน คู่กลางก็คือ6คูณ5รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นคู่กลาง เพราะว่า5คูณ6นะลูก6 5คูณ6เพราะว่ามันเป็นเลขที่มันใกล้กันแล้วอะ จาก 5 ถัดมาก็เป็น 6 เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอเราหาคู่กลางแบบนี้ได้แล้ว คู่ต่อไปก็คือเขียนส่วนกลับของมันเท่านั้นเองนะคะ จากข้อนี้จะสรุปได้ว่าตัวประกอบ ของ 30 คือ 1 2 3 5 6 10 15 และ 30 ค่ะ ก็คือเอาตัวนี้มาตอบนั่นเองนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้านี่ ยาวๆมานี่เลยนะลูกนะ 1 2 3 5 6 10 15 แล้วก็ 30 นะคะ มีวิธีการตรวจสอบความถูกต้องอีกทีหนึ่งอย่างที่ครูบอกว่าเราจับคู่กลางใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราจับคู่กลาง5คูณ6ได้แล้ว1คู่ แล้วเราก็ไล่คู่ต่อไปมาเลยค่ะ3คูณ10 2คูณ15 1คูณ30 จับคู่ได้ครบถ้วนแบบนี้ แสดงว่าเราหาตัวประกอบได้ครบแล้วนั่นเอง อันนี้คือวิธีที่1นะคะ ต่อไป อันนี้เป็นวิธีลัดที่ครูผึ้งชอบใช้นะ แต่ว่าเด็กๆก็มักจะสับสนนะคะ เดี๋ยวครูผึ้งจะลองสอนอีกทีหนึ่งเนาะ30เหมือนเดิมเลยนะมันใช้แผนภาพกิ่งไม้นั่นเองค่ะ แผนภาพกิ่งไม้นี้ใช้ทั้งในการหาตัวประกอบแล้วก็หาในการแยกตัวประกอบได้นะคะ จะมาลองหาตัวประกอบของ 30 โดยใช้แผนภาพกิ่งไม้ดูนะคะ เด็กๆดูนะ 30 ค่ะ สามารถแยกออกมา เป็นตัวเลข2จำนวนที่คูณได้ 30 คืออะไรบ้าง มีเยอะเลยใช่ไหมคะ 3 5 ก็ได้ 2 15 ก็ได้ เดี๋ยวครูผึ้งจะลองใช้ 2 กับ 15 นะ2คูณ15 ได้ 30 ใช่ไหมคะ มีตัวไหนที่แยกได้อีกบ้าง ก็คือ 15 เนาะ 15 แยกออกมาได้เป็น 3 คูณกับ 5 ใช่ไหมคะอ่ะเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าตัวประกอบของ 30 นะคะ 1 เลย 30 ตัวมันเองแน่นอน แล้วก็มี 2 15 3 5 แต่เมื่อกี้ที่เราหามันมีเยอะแยะมากมาย ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ วิธีการก็คือเด็กๆจะต้องเอาเลขพวกนี้แหละ ลองไปคูณกันเองค่ะ ว่าจะได้จำนวนไหนเพิ่มขึ้นมาอีก อย่างเช่น ถ้าเอา2ไปคูณกับ 15 ก็ได้ 30 แต่ 30 เรามีแล้ว เราก็เลยไม่เอาละนะคะ หาคูณตัวอื่นบ้างนะคะ เอา 2 มาคูณ 3 สิ2คูณ 3 เป็น 6ได้ 6 ไปอีก 1 ตัว3คูณ 5 ได้ 15 มีแล้ว ซ้ำแล้วนะคะ2คูณ 5 ล่ะ2คูณ 5 ได้ 10 นะคะ ก็ได้ 10 มาอีก 1 ตัว หาคูณตัวอื่นได้อีกไหม3 2 ก็ 6 3 5 15ถ้าสมมุติว่าเด็กๆคิดว่ามันน่าจะครบละนะคะ ให้เด็กๆลองมาเขียน เรียงนะคะ เหมือนที่ครูบอกวิธีแรกเมื่อกี้นะคะ ก็ตัวประกอบ ของ 30 คือ เรียงมาเริ่มจาก 1 ใช่ไหมลูก เพราะ 1 เป็นตัวประกอบของทุกจำนวนนะคะ 1 ละ 2 ละ 3 นะคะ ถัดมาก็เป็น 5 ถัดมาก็เป็น 6 ถัดมาก็เป็น 10 แล้วก็เป็น 15 แล้วก็เป็น 30 นะคะ เราจะลองมาโยงค่ะว่าครบคู่หรือยังนะคะ คู่กลางก่อนเลย คู่กลางคือ 5 กับ 6 เลขที่ใกล้เคียงกันที่สุดอยู่ตรงนี้นะคะ 5 6 30 ต่อไปค่ะ 3คูณ10 เป็น 30 2คูณ15 เป็น 30 แล้วก็1คูณ30 เป็น 30 ได้ครบคู่แบบนี้แล้วก็แสดงว่าได้หมดทุกตัวแล้วนะคะ ตัวประกอบของ 30 มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนั่นเองค่ะและนี่ก็คือการหาตัวประกอบง่ายๆนะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูค่ะ วันนี้ครูผึ้งต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ